พี่น้องพี่น้องป้องไป พระเอกเก็บบุญมาหับแล้วเรียบร้อยออกมาจาก กัน airport แล้ว Say hello
Bon.
วัดบน
Swedan.
วัดบนวัดบนฮะฮะ เอ้ยคักแล้วเพิ่นน่ะนั่งเฮ็ดหน้าเสลนอยู่ผู้แรกหน้าประตูเลยเด้ไปแต่เมียโพโวออกมา ตะลิงว่าซั่น
You want to try?
No, <laughs> I try it. เพิ่นว่าไปขึ้น อยู่สิครับบอกเพิ่นว่า นี่ I miss you very darling. เอ้ย จุบจักบาทแน่ จุบจักบาทแน่ขึ้นฮอด นางถาเมียพอวออยู่ คือสิอัน รับนักเรียนแล้วแล้วคือสิบ่เปลี่ยนฮอดผ้าละเบิ่งทรงนี่ชุดขับรถส่งนักเรียนเพิ่นรับนักเรียนเพิ่น พี่น้อง
Yeah. Hotspot.
เย่ๆเฮ็ด เอ้ย ว่ามันเล้าอ้วนแล้วก็บ่อ้วนดอกแล้วจอยเนี่ยอยู่แล้วเฮ็ดงานหนักช่วงเมียสิมา <laughs> ช่วงเมียสิมามันเฮ็ดงานหนัก โอ้ยมาฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็สบายใจแล้วบัดนี้พี่น้องเดี๋ยว ไปครับไป โอ้ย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 พี่น้องเอ้ย เมื่อยแอเล่เนาะ บ้านเฮาตอนนี้กะ พี่น้องว่าจักทุ่มบัดนี้ บ้านเฮาตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้ว รถไล่รถไหล รถมาหับ จากพี่น้อง ไปตั้งแต่เมียพโลออกจากกันแน่นมาทันแล้วเว้ย ดาลิงมาสันนั่งอยู่เก้าอี้โตแรกเลย ยายบัวก็เลี้ยวหาเนาะคนก็ไปหับกันหลายเนาะ บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ แล้วก็บ่ถ่ายไว้เนาะ สี่แถวห้าแถวอันผู้ไปหับญาติหลายก็อัน ผู้มาอีก สี่แถวห้าแถวสางหลางอยู่อันพวกไปหับญาตินั่นนะ พ่อใหญ่นั่งเทเลอยู่เก้าอี้โตแรกเลย ว่าแต่เมียล่ะก็ปออกมาคนแรกเลยล่ะเอิ้นใส่ ดีใจหลายดีใจหลายเมียมาหาเลยดีใจเลยน้องโมน้องโมน้องโม เดี๋ยวอาพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งสองข้างทางนำกันบาดนี้ เดินทางกลับบ้านพี่น้อง เดินทางกลับบ้านเราบัดนี้ ถึง swedan เรียบร้อยถึงบ้านพ่อใหญ่เรียบร้อยแล้ว มันอยู่ใกล้บ้านเราแป๊บเดียวก็ฮอดบ้านดอกพี่น้องแต่ว่ายายบนนั่นตีสัวสิมาฮอด อันต่อเครื่อง อันบ่ได้ทาน บ่ได้ถาไฟบินออกมันก็ไข่เด้ ลงเครื่องตั้งแต่ตี 5กว่าๆลงเครื่องตั้งแต่ตี 5กว่าบัดนี้ มานั่งรออยู่อัน บอนเครื่องสิออกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักชั่วโมงเจ้าว่าสัวสิออก บ่าย 3 โมง ขึ้นมาบัดนี้บ่าย 3 โมงมันเครื่องมันเป็นอีหยังบุมันดีเลย์อีหยังบุมันขึ้นบ่ได้มันมาจอดอยู่ ลั่น เล่ลั่นหยังก็ลั่นเว มันมาจอดอยู่ลั่นเว เครื่องบินหลาย เครื่องบินหลายบัดนี้มันขึ้นบ่ได้หรือจังไดก็บ่รู้มันฆ่ากันเนี่ยเด้ มันไล่กันออกเทื่อละคันละคันละคัน โซสิออกได้ เกือบ4 โมงเอา เกือบ4 โมงบัดนี้ อันนี้เครื่องลงนี่6 โมงกว่าเด้พี่น้องนี่6 โมงแลง6 โมงแลงของ swedan น่ะ บ้านเฮาก็สิเลิกแล้วแม่นบ่6 โมงแลงของ swedan 6 โมงกว่าแหมสิทุ่มหนึ่งแหม เครื่องจังได้ลงเอาพวกซัวพวกญี่ปุ่นสิมาอันตรวจอันตมอยู่หันอีกตมเช็ควีซ่าพาสปอร์ตอยู่หันอีกเอาเข้าแถวกันซุ่มหนึ่งยังมานี่แล้วอยู่เด้นี่ยายบนออกมานี่ ยาวเหยียดอยู่ พอดีว่ายายบนได้ไอ้ แถวที่นั่งอันเครื่องบินนั่นที่14มันก็เลยได้ลังออกมาเร็วนะ พอออกมาเร็วเฮาก็ฟ้าวเข้าคิวเลย ฟ้าวขึ้นอันนั้นขึ้นลิฟต์ขึ้นหยังออกมาเข้าคิว ให้ตมตรวจวีซ่าพาสปอร์ตเลยแต่ก็ออกมาเอากระเป๋าจังซี่นะ บัดนี้พวกบ้านนี่ตรวจก็ เข้าแถวกันอยู่หั่นแล้ว เดี๋ยวยามใดบุ โอ้ฮอดค่ำ มาเที่ยวนี้ขวบเก่า มาตีเที่ยงคืนก็สิฮอดบ้านเที่ยงคืนของไทยหั่นล่ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ ทุ่ม 2 ทุ่มมันก็ยังบ่ทันได้ดึกแม่นบ่ล่ะมันก็ยังบ่ทันได้มืดยังเห็นตะเวนอยู่ พระเอกก็ดีใจยิ้มเปิ้ยิ้มเปย เอาพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะเด้อฮอดบ้านจังค่อยถ่ายจังค่อยเบิ่งมาอีกกะสิถ่ายมื้อนี้กะสิอัพมื้ออื่นพุ่นละ